เอาละครับล่องห้วยครับกับหิน ไปครับพี่โบครับ โอ้โอ้ต่อหน้าต่อตากล้องเลยนะครับผม โอ้นี่นี่นี่ นี่ต้องอย่างนี้ โอ้โหเสียตอง สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับอุ้มเคอาเช่นเคยนะครับ วันนี้ทีมงานพังขว้างของเราก็ นัดรวมกันอยู่ที่มิดไซรีสอร์ทของเสี่ยต๋องนะครับผมเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำตกศรีตาดโตนนะครับ นี่ครับผมทีมงานของเรา นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางไปที่ มิดไซรีสอร์ทนะครับไปรวมกันอยู่ที่นู่นนะครับ เราก็เจอทีมงานครับผม อันนี้จะเป็นพี่อ้นสกลออกซิเจนนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุดรวมพลของเรานะครับผมโรงแรมเน็กไซรีสอร์ทนะครับ ตอนนี้เราทีมงานพังขว้างก็ มารวมตัวกับ กลุ่มใหญ่ของสกลนครนะครับ นี่นะครับผม KSR 110 cc นะครับผมไม่รู้มาจอดทำอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ดูรถเพื่อนๆครับผมรถเพื่อนๆพี่ๆเขานะครับโอ้โหแต่ละคันนะครับ มีแต่คันเบิ่มเทิมนะครับผม โอ้โหคันนี้ สวยมากครับ
ไม่รู้เหมือนกันเดาอ่ะ
ตลบเลยครับผม <laughs> เลยโค้งครับผม KSR ไปครับผมเริ่มแล้วนะครับ ซ้ายเป็นหน้าผานะครับส่วนขวาเป็นผาหินนะครับ ตอนนี้ เราก็มากู้รถกันก่อนครับ
จะตกเหวแล้ว แม่ ผมมาทางนี้แม่งไหลไอ้แฮนด์ขวาชนต้นไม้แม่งกระเด็นมา เอกแม่งพาขับเร็วเกินหาจักรยานตามมัน
เร็วตรงไหน
โอ้โหต้นเหตุอยู่ที่คนนี้นะครับ
ตามไม่ทัน
ทางของเรานะครับก่อนเพื่อนเลยครับทางเข้านะครับ
ถ้าเป็นเหวนี่ตายเลยครับ
ต้นไม้ไม่หลีกครับแฮนด์ชนนะฮะ
ไม่จริงแล้วมันต้องไปรูนู้นนะ ผมเป็นวิ่งมารูนี้แล้วมาเร็วแม่งชนเนี่ย
เอาครับผมเรามาตามเกรด A ครับ เสียโด่ง300ครับ เราต้องไม่ให้300คันนี้หนีเราห่างให้ได้ครับ เราต้องตามครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ โอ้โหสะพานน่ากลัวจังเลย ไม่ได้ครับอย่าทิ้ง KSR ไม่ได้ครับ300 300จ้าอย่าทิ้ง KSR นะจ้า KSR กลัวหลงป่าจ้า โอ้โหไปครับไป เจ้า เอา โอ้ เกือบแล้วครับ ล้อหน้าลงร่องครับ มันเป็นแผนให้เขาลองครับ เอ้าดับซะงั้นครับ เราจะมาให้เขาหนีเราห่างให้ได้เราตามครับตาม หายไปแล้วครับหายไปแล้ว โอ้ เฮ้ยพอตามทันจะได้ครับ ครับตอนนี้เราก็มาพักกันอยู่ตรงแยกที่เขาเรียกกันว่าแยกหีนะครับ
ง่วงนอนเลยครับ มันทางแบบ ขี่อยู่บ้านดีกว่าครับโอ้ง่วงนอนนอน
โอ้โห สำหรับออร์แกนแตนลามนะครับบอกว่าถ้าขี่กันแบบนี้นอนอยู่บ้านดีกว่าครับ
นอนอยู่บ้านดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
อันนี้จะเป็นพี่โจนะครับ คันขาวนั้นจะเป็นเสียเปอร์นะครับ เสื้อแดงนี้จะเป็นพี่อ้นนะครับอันนั้นจะเป็นเสียเบียร์ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่น้ำตกครับผมรอดูความมันอยู่น้ำตกครับ นะครับผม อันนี้จะเป็นผู้นำเผ่าของเราครับ อาจารย์อ๋อง กับ CRF 300L เรากดดันอาจารย์ครับ นี่ ตอน เรากดดันครับเรากดดัน เอาละครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงน้ำตกศรีตาดโตนแล้วนะครับเราจะพาไปดูนะครับว่ามีใคร มาถึงนี่แล้วนะครับ วันนี้นะครับอุ้ม KSR ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับอุ้ม KSR ครับ ชมรมพังขว้าง enduro ครับอันนี้จะเป็นขนบัว enduro ครับจากขอนแก่นนะครับผม แต่กลุ่มพังขว้างเรา มายังครับกลุ่มพังขว้างโอ้โหพรฮับครับพรฮับก็มาครับ อะไรนี่ป๋าเทนครับผม อันนี้ อะไรวะ อ่านไม่ออกครับ เส้นทางผู้พิชิตศรีตาโตนนะครับผม อ้าวพังขว้างก็มาถึงแล้วนะครับกลุ่มพังขว้าง enduro ของเรา นี่ครับผมอันนี้ทีมงานอะไรครับนี่เสียนิดหรือเปล่าครับนี่โอ้โห รถโบราณบ้านนอกครับเราจะเก็บค่าโฆษณานะครับผมสำหรับช่องนิด300นะครับมาครับผมค่าประกาศครับ อ๋อทีมงานมุกดาหารก็มาครับ ไปครับผมแล้วเราจะพาไปดูน้ำตกครับ ตอนนี้น้ำก็ยังมีอยู่นะครับผมพอได้เล่นนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นตรง ชั้นบนนะครับชั้นล่างจะอยู่นู่นนะครับเป็นน้ำตกสวยมากครับ เดี๋ยวพาไปชมครับผม นี่ครับผมจุดที่สวยที่สุดของน้ำตกครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะโดดจากตรงลานหินตรงนี้นะครับ ลงไปสู่บ่อข้างล่างได้ครับ
มาเอาเลย โอเค มาแล้วครับคนนั้นโอ้โหโอ้ นี่น้องอมนะครับ เอ้าอีกคนเอ้า คนไหนครับ โอ้
ครับผมเดินทางกันต่อครับหลังจากที่เราเล่นน้ำตกกันเสร็จเรียบร้อย ผู้นำทางของเราเป็นพี่จ่าเอกนะครับ โอ้โห รองเท้าครับโอ้โห งออีกแล้วครับ ครับคันแรกเป็น300คันที่2เป็น250นะครับ คันที่3เป็น KSR 110คันด้านหลังผมจะเป็น CRF 300นะครับผม ไล่กันมาอยู่ เอาครับอันนี้จะเป็นกลุ่มมือตึงนะครับผมขึ้นมาก่อนครับเสียโบครับ
เรามาทางไหนวันนี้
พี่เนนครับพี่โจครับ
บ่แม่น
วันนั้นเราก็มาประชุมกันตรงนี้
เต้ ตาดให้ครับ
วันนั้นเรามาทางไหน
เสียนี้300ครับอันนี้รถของเซนูครับนี่เจ้าของรถอยู่นี่ครับ
มาทางตรงมาทางนี้ ออกมาทางป่านี่แหละแต่ไม่รู้แยกมาจากทางไหนออกมาทางเดียวกันนี่แหละ
อันนี้พี่นนท์ครับผม
มาคนละทางกัน
ใจครับผมนำทาง
มาเส้นตรงนี่เหรอครับแต่ผมนึกว่าทางป่าทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้มันทางคล้ายๆกันเลย
ตามด้วยออร์แกนครับวัยรุ่น ออร์แกนแต่รามครับ แล้วก็เคราครับผมตามมา
ทางคล้ายๆที่อ้อม
กลุ่มแรกครับผม เอาละผู้นำทางของเราครับ พี่เอก
เอาแกก็เกือบ
นี่ครับผม
เอ้า ยังไอ้โบว่าใส่ไปไอ้โบเห็นบ่บ้า
เอาเต้เอาขึ้น
เสียเราซ่อมเสียเราซ่อมครับ
ไปซื้อเลยดึงออก
เรื่อยๆขวดดีแล้วเขายังมาซอยกันอ๋อ
อ้าวบ่แม่นเปิดสวิตติ้งไว้บ่
เอาตัวไหน
ก็ไปดึงสายไฟอ่ะสายไฟนี่ซื้อไฟ
ไฟเลี้ยว
ไฟหลีซื้อ
ไปมันไปดึง
สวิตช์
มันไปดึงตัวออกตู้นอกน้ำบ่อข้างในนะ
อันนี้สวิตช์ไหนครับ
ดึงไฟเลี้ยว
อุตส่าห์กำลังสิเป็นพระเอก
ถอดก่อนนะนี่นะถอดไม่ได้
ตอนนี้ก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ หลังจากที่รถตายกัน 2 คันนะครับ เป็น KX 230 และ ดีซักเกอร์นะครับผม ส่วนสาเหตุเราก็หากันจนเจอนะครับ KX ก็เป็นที่เซนเซอร์ล้มนะครับ แล้วคันดีซักเกอร์คันดำนี้ก็เป็นที่ รีเลย์สตาร์ทนะครับ ก็หากันจนได้แล้วครับ ก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อแล้วครับ ไปครับผมเดินทางกันต่อครับหลังจากที่ซ่อมรถกันเสร็จเรียบร้อย ไปทางไหน โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วโอ้เมื่อกี้นี้ไม่เห็นเพื่อนครับ หลงทางครับหาเพื่อนไม่เจอครับเมื่อกี้นี้ โอ้ยเพื่อนอยู่กันใกล้ๆนี่ก็ไม่เห็นครับ เอาละครับล่องห้วยครับกับหิน ไปครับพี่โบครับ โอ้โอ้ต่อหน้าต่อตากล้องเลยนะครับผม คันต่อไปเป็น84ของเซียนหนูนะครับ ยกล้อมาเลยยกล้อมาเลย เราข้ามได้เราก็บอกเพื่อนได้นะ ตรงนี้ก็พี่โบนะครับเก็บแต้มไปแล้วลายที่2จะเป็นใครครับ
เฮ้ย3,000นะเขาบอกยิ้มแล้วรอดแล้วกูอ่ะ ลุกแล้วอ่ะ ตรงนี้เบียดออกขวาเด้อถ้ามาซ้ายมันตับหัวชก
นี่ครับดูที่นี่ ต้องอย่างนี้โอ้ยดีเดกเกอร์ครับ ครับพี่อ้นมาก่อนครับพี่อ้นสกลออกซิเจนนะครับ ดูครับดูมือตึงครับผม นี่ครับบึนๆด้วยเอาละครับพี่อ้นไปได้สบายสบายเลยครับ เอาละผมเป็นคิวของพี่เนนแล้วครับ ดับครับดับ แล้วก็ผ่านไปได้ครับ โอ้โหเสียตอง และแล้วนะครับ เราก็ออกมาจากป่ากันจนได้นะครับผม โอ้โหเล่นเอาซะแบบเหนื่อย มากๆเลยนะครับ เอาละครับผมวันนี้นะครับ เราก็จะจบทริปกันอยู่ที่อ่างบ้านม่วงหรือเปล่า นะครับผม อยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ เราขึ้นกันอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะไปผาเป้านะครับ ด้วยที่รถเราเสีย ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ <coughs> นี่นะครับผมออกกันมาหมดแล้วนะครับ ปลอดภัยกันทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าผม สวัสดีครับ ครับ เราก็มาทะลุออกถนนเส้น สกลนาแกนะครับ